สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับผมพามาชมตัวล้อสีดำด้านนะครับตัวนี้เป็นล้อตัวใหม่ล่าสุดของ ต้องบอกว่าปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะที่ผมเพิ่งจะเคยเห็นนะครับ ตัวนี้เป็นขอบ สิบแปด นิ้วนะเป็นล้อเบา Flowforming แล้วก็สามารถใส่ได้กับ ห้ารูร้อยสิบสี่ และ ห้ารูร้อยสิบสอง นะครับที่เกี่ยวกับพวกเบนซ์ อะไรพวกนี้ใส่ได้หมดนะครับแล้วก็ Civic เนี่ยใส่ได้แน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นรูที่ออกแบบมาเพื่อ Civic อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับกับใครที่มองหาล้อสไตล์นี้ผมบอกเลยมันสวยมาก อ่ะไปชมกัน มาต่อกันที่ตัวล้อนะครับตัวนี้ เป็นล้อลาย HRE นะครับ ซึ่ง ล้อแท้เนี่ยมันมีเลยนะครับแต่อันนี้เป็นล้อ Copy นะเป็นล้อเบา Flowforming นะครับสเปคจะเป็นขอบ สิบแปด กว้าง แปดจุดห้า นะครับตัวนี้ off สามสิบแปด นะครับบอกเลยว่าไม่ล้นแน่นอนนะครับ กับ off สามสิบแปด นะสเปคจะเป็น ห้ารูร้อยสิบสาม นะครับหมายความว่าสามารถใส่ได้กับ ห้ารูร้อยสิบสี่ ที่เป็น Honda Toyota เกือบทุกรุ่นนะครับ แล้วก็สามารถใส่ได้กับพวก Benz แล้วก็อะไรเอ่ย Volkswagen ได้เลยนะครับตัวนี้จะเป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็การสั่นที่อยู่ด้านหลังล้อตัวนี้จะเป็นรหัส เจ็ดสิบสามจุดหนึ่ง นะครับ ลายผมไม่แน่ใจว่า จริงๆมันชื่อว่าลายอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดไว้ที่รายละเอียดล้อด้านนอกแล้วกันนะครับในคลิปผมขอให้ดูตัวล้อจริงไปเลยแล้วกันนะตัวนี้เป็นสีดำด้านทั้งใบเลยนะครับทั้งตัวก้านและตัวขอบ นั่นนะลมแรงนะที่ร้านนะ ตัวนี้มีฝากลางให้นะครับแล้วก็ เป็นล้อเบา Flowforming นะครับ เบาเลยอ่ะเป็นขอบ สิบแปด ที่ล้อเบามากๆนะครับมิติตัวก้านจะยัง เออก็มิติก้านก็เหมือนจะล้นออกมานิดนึงด้วยนะตรงแบบว่าตรงระยะหมุน ตรงระยะแบบที่มัน มีออกเป็นเป็น step นะครับมันไม่ได้ออกมาทั้งทั้งใบนะ มิติก้านเพียวนะเพียวเล็กแล้วก็มีความหนาอยู่นะครับสวยผมบอกเลยว่าตัวจริงโคตรสวยนะครับ ถ้าเสียงมันดังเข้ามาในนี้ก็คือผมกำลังทำการประกอบยาง ออฟโรดอยู่นะครับต้องใช้การยิง ปืนบาซูก้านะครับ ไปดูล้อต่อใกล้ๆนะครับปะ หล่อมากๆนะครับกับล้อตัวนี้ มาต่อกันที่ตัวล้อ ลาย Copy HRE ก่อนเลยนะครับ HR ตัวนี้จะมีฝามาให้เลยนะครับ เป็นฝาดำมาให้เลยนะครับ คือว่าฝาของเขาเป็นแบบนี้เลย ลูกค้าสามารถไปใส่ฝา บี บี เอส ก็ได้นะ สามารถเลือกใส่ได้เลยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้ Copy ลายอะไรนะ แต่ถือว่าสวยมากๆนะครับ ตัวล้อจะเป็นสีดำด้านทั้งตัวก้านนะ ตัวก้านนะครับ แล้วก็ตัวขอบนะครับ เป็นสีเดียวกัน ทั้งหมดเลยนะครับ ตัวก้านจะมีมิติเป็นตัว Y สังเกตเนี่ยเป็นตัว Y นะครับ ก้ามปูขึ้นไปนะครับ มี Y นอกแล้วใช่ไหม ไปเจอ Y ใน Y ในเนี่ยทำการตัด Y นอกไปอีกครับทำการตัดเส้น Y นอกไปอีก มันจะอยู่ด้านหลังของขอบ Y ด้านนอกนะครับ นี่ เป็นก้านเล็กกว่านะครับ ก้าน Y ใหญ่จะเป็นก้านใหญ่กว่านะครับ ตัวนี้ล้อมีความแข็งแรงแน่นอนนะครับ ใหญ่อยู่เลยนะ อืม สวยสวยสวยก้านเพียวบางนะครับ ตัว Y นอกนะ ตัว Y นอกที่เราเห็นนะครับ มิติมันจะวนมาแบบนี้ใช่ไหมเป็นรูปสามเหลี่ยม ไอ้ตรงสามเหลี่ยมนี้แหละ ไอ้ตรงสามเหลี่ยมนี้แหละ มันคือจุดที่มันล้นออกมา นี่ ไอ้สามเหลี่ยมที่ผมบอกอะ่ะ มันนูนออกมานิดนึง ผมว่าถ้าขูดอะ่ะ มีโอกาสขูดนี่ได้เหมือนกันนะ ขับแบบแบบว่าเราขับไปขูดฟุตบาทอะมีโอกาสขูดได้เหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวมาระวังนิดนึงนะครับ ตัวรูเนี่ย ตัวรูน็อตจะเป็นห้ารูร้อยสิบสามหมายความว่าเขาจะออกแบบมาให้ สามารถใส่ได้กับห้ารูร้อยสิบสี่และห้ารูร้อยสิบสองนะครับ ใส่ได้เลยนะครับ ที่เป็นรูแบบนี้นะครับ โดยรวมโคตรสวย สวยมากนะครับ ตรงนี้มีออฟเซ็ตด้วยนะ ถ้ามองจริงๆเนี่ย ตรงนี้มีออฟเซ็ตออกมาประมาณเกือบสองนิ้วเลยนะ ลึกนะ ลึกเลย คือคือลึกเลยมิติสวยนะครับ แล้วก็มิติก้านจะมียกหลบ step แค่ตรงนี้นะ และตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะแบบ ตรงๆนิดๆนะครับ ตรงๆนิดๆแต่ตรงเนี้ย นูนเข้าไปเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้ ราคาล้อชุดนี้นะครับ ราคาล้อชุดนี้นะตอนนี้นะ ได้เป็นล้อเบา Flowforming ด้วยนะ เอ่อ แล้วก็ ราคาตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็ ลองสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะขับรถอะไรก็ตามนะครับ ที่เป็น Toyota Honda ใส่ได้หมดนะครับ ยกเว้น Toyota Altis นะครับ แล้วก็ Benz แล้วก็ Scirocco ใส่ได้เลยนะครับ หรือไม่ก็เป็น เอ่อ อะไรอีกอะที่ใส่ได้ ก็ไม่มีนะ ก็อยู่ประมาณนี้แหละ เป็นห้ารูร้อยสิบสองและห้ารูร้อยสี่ใส่ได้นะครับ ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ สนใจลองสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ กับร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ เบอร์โทรด้านบนขวามือ ร้านอยู่หน้าปากซอยวัดตโนด อำเภอบางกร่าง จังหวัดนนทบุรีนะครับ เบอร์โทรตรงผมเลยนะ ผมเป็นคนรับสายเองนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 สวัสดีครับ หล่อมากๆเลย Perfect.